สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ดูเกมที่มีชื่อว่า Kava's Family นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับได้รับการแปลไทยจากคุณ Destiny นั่นเองนะครับผมก็ใครสนใจอยากเล่นโหลดที่ Twitter ผมไว้ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 449 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณ 738 เมกนั่นเองนะครับผมแล้วตัวเกมนี้ขอเกริ่นไว้เลยครับเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ NTR นั่นเองนะครับผมก็คือการที่ภรรยาของเรานะครับไปมีอะไรคนอื่นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องเนี่ย เห็นภาพค่อนข้างที่สวยแล้วก็น่าที่จะลองเล่นดูนั่นเองเห็นปะเป็นตัวละครที่แบบหน้าแบบภาพสวยมันวาวดีนั่นเองนะครับเรื่องตัวเกมเป็นประมาณว่าเราจะรับบทเป็นไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นเป็นนางเอกคนนี้หรือว่าจะเป็นพระเอกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นเปิดร้านเกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์หรือร้านคาเฟ่เนี่ยแหละครับผมจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมเราไปลง dungeon กับแฟนของเรามั้งหรือกับใครไม่แน่ใจนั่นเองเลยครับผมระหว่างที่ลง dungeon จากนั้นเราจะมาเจอกับ monster ตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เราติดพิษเข้านั่นเองนะครับเป็นโรค US ยก UC นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นโรคที่ จะมีอารมณ์ก็ต่อเมื่อคนที่เรารักที่สุดเนี่ยไปมีอะไรกับคนอื่นนั่นเองนะครับผมเป็นประมาณนั้นซึ่งวิธีการรักษาก็คือต้อง ไปเด็ดอะไรสักอย่างที่ไหนสักที่หนึ่งมานั่นเองนะครับเพื่อทำการหายจากโรคนี้นั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้เวลานานมากกว่าจะหายได้นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการที่จะแก้คำสาปนี้คือเขาก็ต้องให้ภรรยาเขาได้ไปมีอะไรคนอื่นต่อหน้าเขานั่นเองนะเพื่อเขาจะได้มีอารมณ์นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรารับบทเป็นตัวละครไหนนั่นเองนะครับก็ใครไม่ชอบแนว NTR ก็ขออนุญาตข้ามเกมนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยอมรับได้แล้วก็คิดว่าอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะเกมนี้ค่อนข้างที่ออกมาภาพสวยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกม RPG Maker ด้วยนั่นเองครับแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยจากคุณ Destiny นั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวไปลองเริ่มลองเล่นกันดูดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้ตัวเลือกก็ปรับได้ปกตินะครับผมกราฟิกอะไรเสียงก็ลองปรับดูไปเรามาดูกันในเกมว่าตัวเกมจะเป็นคร่าวๆประมาณไหนแล้วกันนะครับผมแต่ว่ารับรองนะครับเละแน่นะครับภรรยาเรานะครับผมไปลุยเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการสมยอมนะแต่ก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสำหรับใครบางคนนะ ภรรยาเว้ยภรรยาเราโดนลุมแน่ ลิเซ่นะครับโอ้ภรรยาเราเหรอ มาถึงแล้ว โอเลนนะครับโอ้ยต้อนรับกลับมานะส่งของโกคุโรซามะเสร็จแล้วสินะโอ้โทษทีนะเมื่อกี้จอ อัดไม่เต็มจอเนาะลิเซ่พูดเลยครับวันนี้เดลมาก็มีความสุขมากเหมือนกันเมื่อฉันส่งมอบมันแล้วออกจากคฤหาสน์แล้วฉันก็กินเค้กไปครึ่งหนึ่งด้วย อ๋อจริงเหรอนะคนคนนั้นน่ะ แต่เดมาก็ยังสั่งเรื่อยๆทุกวันนะฉันดีใจที่คุณยังใช้มันอยู่แต่ฉันคิดว่าฉันจะ ตายเร็วนี้แน่ๆเลยถ้าฉันได้กินเค้กมากขนาดนั้นทุกวันน่ะ ดูเหมือนตัวเขาเองจะเข้าใจเรื่องนั้นด้วยเหรอเนี่ยแค่ทำสิ่งที่คุณชอบและใช้ชีวิตอย่างมียืนยาวก็พอละ เมื่อฉันอายุมากขึ้นฉันก็อยากจะใช้ชีวิตสั้นๆโดยไม่เสียใจทีหลังแล้วนะ คนนั้นยังอยู่ในวัย50ใช่ไหมทำไมคุณถึงพูดถึงเหมือนเขาแก่ขนาดนั้นล่ะ เขาเป็นคนเป็นอาที่คอยดูแลฉันมาตั้งแต่เด็กน่ะฉันอาจจะให้คุณอายุยืนยาวน่ะ ถ้ามันแย่จริงๆฉันแน่ใจว่าสาวใช้ในคฤหาสน์นั่นจะคอยดูแลเขาได้นะ ตอนที่ฉันไปส่งชุดเค้กวันนี้โดนสาวใช้ดุน้ำตาแตกเลยล่ะ ฉันจะไม่บอกคุณว่าอยากกินของหวานนะฉันอยากจะให้คุณเก็บมันเอาไว้สักที่เหรอ โดกันโดกันคืออะไรนะครับนั่นไปตาม Google Translate นะครับอาจจะมีบางคำที่แปลมึนงงเนาะ เจ้าของร้านคือใครเหรอคุณยุ่งหรือเปล่า อ๋อจะลองเป็นลูกค้านะฮะอย่างที่คุณเห็นฉันเบื่อมากเลยนะตามปกติจะเป็นแบบนี้จนถึง คืนดึกเลยนะฮะ ฉันไม่มีอะไรทำเลยอะโคเคนน่าจังจึงพักผ่อนอยู่เบื้องหลังลูต้ากำลังฝึกทำเค้กด้วย ลูตาคุงคุณเป็นเด็กที่ดีเรียนหนักมากตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นคนเจ้าเล่ห์นิดหน่อยแต่ว่าจริงจังเลยนะ มากอะไรจริงจังและจริงจังมากจนฉันต้องการสนับสนุนเลยละ การที่คุณเลือกเราเป็นสถานที่ฝึกอบรมถือเป็นจุดเด่นที่ดีฉันต้องรักเธอมากขึ้นต่อไปนี้เลย เมื่อเขาทิ้งฉันไว้ตามลำพังนะมันเป็นปัญหาเพราะฉันไม่สามารถ ไม่สบายใจได้อีกต่อไปแล้วงงง่ายคุยเรื่องอะไรขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับแต่ตรงนี้ฟอนต์แปลไม่ค่อยเข้าใจ โอเคเรื่องราวประมาณว่าเพื่อนของเราที่เข้ามาในร้านเมื่อกี้เขาชวนเราไปตกปลาด้วยเองนะซึ่งภรรยาของเราเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปด้วยเองครับอยากให้เราทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็อยากไปแล้วก็เลยเชิญเพื่อนอีกคนนึงไปด้วยนั่นเองเพื่อนซึ่งเพื่อนก็ตอบตกลงเนาะแล้วเราก็จะไปด้วยกันทั้งหมดทั้ง3คนเลยนั่นเองครับซึ่งภรรยาก็บอกอ้าวอยากจะไปนะก็ไปเลยนี่ครับผมก็เราก็ถูกไล่ออกมานั่นเองครับจนต้องไปตกปลากับเพื่อน3คนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเคมาเริ่มเล่นแล้วระหว่างนี้ก็ไปตกปลาใช่ไหมโอเคนี่สามารถกดX ได้นะเพื่อเป็นการบันทึกเนาะนะครับผมจะมีปุ่มลูกศรอยู่ด้านล่างก็กดบันทึกได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคไหนดูซิรายการโอเคตัวเลือกนะครับปกติทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเราอันนี้คือร้านเราเนาะ ไปแล้วทายภรรยานิดนึง คุณจะไม่ไปตกปลากันอย่างนั้นเหรอหายไปเลยนี่นะ <laughs> โดนงอนตุ๊บป่องแล้วอันนี้ใครโคโคน่านะครับอ๋อพนักงานเนาะไม่มีอะไรตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินไปตกปลาทำ quest หลักเลยแล้วกันนั่นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับที่ตกปลาตรงนี้เลยไปกด X เอ้ยกด Z นี่ครับ โอเคอันนี้มันก็จะพูดไปเรื่อยๆนั่นเองเลยครับเกี่ยวกับการตกปลาแล้วก็พูดถึงภรรยาของเรานั่นเองนะครับก็อึ้งว่าทำไมเราถึงไปแต่งงานกับภรรยาของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งภรรยาของเราเนี่ยเป็นคนที่สวยที่สุดในเมืองนี้แล้วก็เก่งมากนั่นเองเนี่ยซึ่งเราเนี่ยดันไปสามารถไปมีอะไรกับเธอหรือว่าไปมีไปแต่งงานกับเธอได้นั่นเองซึ่งเพื่อนก็อิจฉามากเองที่ได้สาวน่ารักสาวสวยคนนี้แล้วก็มากประสบการณ์นะครับผมคนนี้มาเป็นแฟนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็คุยกันไปเรื่อยแต่ภาษาเพื่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะตัดเข้าไปในช่วงที่เราตกปลากันเสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องครัวที่เดิมนั่นเองนะครับ โอเค แก้หายแล้วนะครับ โอ้ ตอนแรกก็คือมันจะค้างตรงนี้ตลอดเลย ตอนนี้หายแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะไม่มีขึ้นรูปตัวละครอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ผมไม่แน่ใจเห็นเขาคุณเดจินี่บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะก็จะหายนั่นเองนะครับ ก็เลยหายแล้วนะครับผม ก็แตกไฟล์ภาษาญี่ปุ่นลงทับไปนั่นเองนะครับ ก็จะหายเลยนั่นเองนะครับ ถ้าจะเล่นภาษาไทยก็แตกไฟล์ภาษาไทยที่เขียนว่า th นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้น โอเค อันนี้ก็แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้ง save ช่วงที่ผ่านจุดนี้ไปให้แล้วกันนั่นเองนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะแตกไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับเดี๋ยวทิ้ง save ให้ save อันที่1แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่แบบว่า bug อะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะแบบว่าค้างเหมือนกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครจะเล่นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ก็ได้นะเพราะภาษาญี่ปุ่นก็จะมีรูปภาพตัวละครนี้ขึ้นด้วยนั่นเองแต่ภาษาไทยอาจจะไม่มีขึ้นเนาะนะครับผม โอเคส่วนวิธีการแตกไฟล์ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพตามนี้เลยเนาะ วิธีการแตกไฟล์นะทุกคนให้พอแตกตัวไฟล์ตัวเกมเนาะตอนแรกหน้าตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแตกไฟล์ตัวเกมมาเราได้ไฟล์นี้มานะครับแล้วเราก็เข้า joiplay แล้วก็เข้าตัวเกมนี้เล่นได้เลยใช่ไหมแต่ให้กดที่ W W นี้ 3 อันนะครับผมแล้วก็จะเจอไฟล์นี้ 2 อันนี้เนาะเป็นไฟล์ Japan กับไฟล์อังกฤษไทยนั่นเองนะครับก็เลือกไฟล์ Japan อันนี้นะครับผมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ถ้าใครเล่นบนPC เนาะให้กดแตกไฟล์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นบนมือถือก็คือให้กด จิ้มค้างแล้วกดแตกไฟล์ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากจะปรับเป็นภาษาไทยก็กดแตกไฟล์ภาษาไทยอันนี้ถ้าอยากเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ปรับก็แตกไฟล์นี้ลงตรงนี้นะครับผมแค่นั้นเลยที่เหลือก็กดเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ เรื่องราวในห้องนี้ก็เป็นแบบว่าไอคนที่เป็นผมเหลืองเนี่ยมันถามเราเนี่ยว่าพระเอกนางเอกของเราเนี่ยแฟนของเราเนี่ยมีหน้าอกครับอะไรแล้วเราชอบ ผู้หญิงหน้าอกครับอะไรอย่างเงี้ยคุยกันเรื่องขนาดหน้าอกนั่นเองนะครับซึ่งก็นะครับปรากฏว่านางเอกก็คือครับซีนั่นเองนะครับน่าจะใช่นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแต่พระเอกก็รู้สึกไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องหน้าอกอะไรขนาดนั้นซึ่งก็ชอบนางเอกอยู่แล้วประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรเราได้คุยเรื่องหน้าอกกันอยู่นั่นเองก็มีสาว ชายคนหนึ่งนะครับเดินเข้ามาแล้วเป็นพนักงานนะครับผมเดินเข้ามาแล้วก็แอบเชิงมองเราว่า เราไม่คุยเรื่องนี้กันในครัวนะอะไรอย่างนี้เลยครับผมแล้วเธอก็เดินออกไปนะครับเราก็น่าซีดเลยรู้สึกผิดเลยนะครับ โอเคนี่ผมจะทิ้ง save อันที่1ไว้ให้แล้วกันเนาะอันนี้นะครับผมใครที่อยากจะข้ามตรงส่วนที่ bug อันนั้นก็กดเรา save นี้มาได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคมากลับมาไฟล์เดิมภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปดูต่อซูซี่วันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ไปน่าจะมากับภรรยาปะ สวัสดีตอนเช้าโอ้โอเลนนะครับอันนี้โอเลนนี่คือจะเป็นตัวเรานะครับลิเซ่ก็คือเป็นภรรยาเรานะครับผม สวัสดีตอนเช้าคุณโอเลน เอาล่ะแต่งตัวลงไปข้างล่างกันเถอะรับประทานอาหารเช้าที่ร้านกัน คุณมีพลังทุกเช้าเลยเนาะสนุกสนานทุกวันนะการเปิดร้านกาแฟเป็นฝันที่ที่สุดที่ฉันอยากต้องการในชีวิตนี้เลย เอาล่ะถ้าคุณดูเหมือนกำลังสนุกอยู่แล้วก็ไม่เป็นอะไรนะ ล้างหน้าแล้วก็ลงไปชั้นล่างกันดีกว่า แก้ไขนิสัยการนอนของคุณได้แล้วนะ โอเคก็เปิดร้านตามปกติแต่จะปกติเหมือนทุกวันหรือเปล่านะฮะ <laughs> อันนี้ประมาณว่าเหมือนโคโคน่าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราแล้วมั้งครับหรือว่าเธออาจรู้สึกเกรงใจเรามั้งนะครับเธอจะชอบลิเซ่มากกว่าเองที่เธอทำงานที่เพราะลิเซ่นั่นเองดีครับผมซึ่งเห็นเราคุยกันในครัวเมื่อวานเนี่ยเธอก็เลยรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ไม่ค่อยชอบเรานะครับก็เลยมาพูดคุยวันนี้นั่นเองนะครับผมโดนขยี้หนักนะครับผมเป็นสาวที่เหม็นเรานั่นเองนะครับผมฉันแค่รู้สึกแปลกแยกนะครับผมเธอรู้สึกทำดีกับลิเซ่แต่ว่าเหม็นเรานะครับเฮลิเซ่ซังไปดื่มชาที่ด้านหลังจนร้านจะจนกว่าร้านจะเปิดดีไหมฉันอยากจะคุยกับลิเซ่มากกว่านี้น่านั่นเป็นสิ่งที่ดีนี่ครับผมขอโทษทีนะคุณอาจารย์จริงแล้วฉันได้รับคำสั่งจาก ซื้อกระสับการสั่งซื้อส่งมาเนี่ยฉันต้องไปส่งมันก่อน โอ้ถ้าเป็นงั้นฉันจะส่งให้คุณไลท์เองคุณจะจัดแท็กแก้วของฉันและดื่มชากับฉันนะ ฉันไม่เข้าใจว่าคุณจะไปไกลขนาดนั้นหรือเปล่านี่ฮะโอ้โห นี่ฮะชัดเจนนะความรักที่เบี่ยงให้กันเย้วันนี้ผู้จัดการร้านก็หล่อและพิเศษมากด้วยโอ้จริงเหรอฉันเป็นผู้จัดการที่ยอดเยี่ยมของคาเฟ่คาว่า ฉันมีความสุขมากกับคำเยอะเยินเยอะเยอะยอชัดเจนเลยครับผม ทำดีต่อหน้าลิเซ่นะครับ เราไปส่งคำสั่งซื้อของคุณกันเถอะโอ้โหแล้วเราก็ต้องเป็นคนไปส่งนะครับผมและให้สองคนนั้นจูจีกันขณะที่ของเดลมาไปทำทางเหนือจากที่นี่เป็นที่ที่คุณข้ามสถานที่ที่คุณจับกุ้งนั่นเองนะครับอ๋อโอเคข้างบนนี่ครับผมจำได้อยู่ป่ะลุยแต่เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ภาษาไทยมันไม่ขึ้นรูปตัวละครนะครับรูปตัวละครมันออกจะเป็นตัวละครที่แบบสวยมากเลยนะถ้าแบบดูจากภาพที่เป็นญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแต่ทุกคนก็เลือกได้เนาะจะแบบเสพภาพอย่างเดียวหรือว่าจะเอาภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับ มาส่งแล้วครับ แต่ตอนนี้เรายังเป็นคนปกติอยู่นะยังไม่โดนพิษของมอนหรืออะไรสักอย่างนะครับผม โอเคส่งถึงแล้วนะครับ ระหว่างที่เราส่งของให้เขาก็คือเหมือนจะมีเมดที่แบบเขาไม่พอใจนะครับที่มาสั่งเค้กที่ร้านเรานะครับก็เลยยึดไปเลยนะครับครั้งหน้าส่งให้แบบลับๆให้นะลุง นะครับผม ก็ฝากประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมแหมเสียดายเลยอุตส่าห์สั่งมาอดกินนะครับ ที่เมดทำไม่อร่อยพอเหรอ <laughs> โดนยึดเลยถึงว่าแล้วจะส่งเรียบร้อยแล้วครับโอ้ท่านโกคุโระร้านเปิดแล้วล่ะ หลังจากนั้นออเรนก็ทำงานตามปกติจนกระทั่งร้านปิดนะครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกอย่างยังปกติอยู่และฉากเฮกก็ยังไม่มีด้วยนะครับ โอเคนะเล่นไปเรื่อยๆสักพักนึงก่อน โอเคกลับมาที่บ้านนะฉันเข้าใจแล้วคุณเลยกำลังจะออกไปห้องข้างๆมันเงียบมากและเหงามากเลยเนาะวันนี้ทั้งสองคนคุยกันเรื่องอะไรหรอ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วน่ะ ไม่สิคุณกำลังคุยเรื่องอะไรอยู่ ฉันยังพูดถึง เรื่องอึ <laughs> คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรจริงๆหรออย่างไรก็ตามนั่นแหละที่เริ่มพูดถึงอึนะถึงเขาจะหน้าตาดีขนาดนั้นแต่พฤติกรรมของเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่น่าหงุดหงิดมากเลยละ แล้วเขาก็หล่อด้วย คุณไล จะหายไปไหมแม้ว่าเขาจะคุ้นเคยกับเมืองนี้ดีก็ตามก็ช่วยไม่ได้ตั้งแต่ฉันเป็นนักผจญภัยใช่ไหมล่ะถึงวันที่คุณย้ายออกฉันก็ต้อง ให้การต้อนรับคุณมากมายทั้งฐานะร้านกาแฟแล้วก็ฐานะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ พระองค์คือผู้พระคุณของฉันที่นำความสงบสุขมาสู่ใกล้เคียงฉันนะครับ ถูกต้อง ฉันไม่ชอบเราคุยกันเรื่องลามกทุกชนิดกับ ฟูลีคุงที่โต๊ะเครื่องดื่มเหรอ ฉันกลับมาถึงบ้านแล้วรู้สึกงี่มากเลย เอาละคือมันต้องการมีอะไรกับเมียชัวร์อย่างนี้นะครับผมก็คือมันคุยเรื่องอย่างว่ากับเพื่อนมาจนอยากจะมีอะไรนะครับผม ฉันก็ด้วยอุ๊ย แล้วอยากทำไหม ในที่สุดเล่นมาตั้งนานก็จะมีฉากนี้เกิดขึ้นแล้วอยากจะทำไหม อยากที่คาดไว้ คุณรวดเร็วและช่วยเหลือได้ดีมากโอเคงั้นวันนี้ฉันขอ ได้ไหม คุณจะทำอย่างนั้นเหรอเรื่องอย่างว่าน่ะ โอเรน ไม่พอใจก็สามารถหยุดได้เลยนะถ้าคุณไม่ชอบมัน ช่วยไม่ได้แล้วนะ เอาแล้วได้เวลาโจ๊กบึมๆแล้วกับนางเอกของเราครั้งแรกของนางเป็นของเราถือว่ายังดีอยู่อันนี้ โอเค What ทำไมเป็นเสียงโซ่ คุณดูดีใช่ไหมล่ะที่เราเล้าลมกันได้มาขนาดนี้ ชอบเรื่องแบบนี้จังเลยนะ เอาละเรามาเริ่มทักทายก่อนดีกว่าไหม มันทำอะไร โอเคเซนเซอร์นะครับอันนี้เป็นฉากอย่างว่านะครับผมก็คือเขาเอาแบบว่าปลอกคอสุนัขเอามาใส่นางนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ผ้าปิดตานางใส่ผ้าปิดตานางไว้คือเล่นสนุกกันนั่นเองไม่ได้ทำอย่างว่าแบบว่าเรื่องอย่างว่าจริงๆนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ทำเรื่องอย่างว่าแหละนะครับผมแต่ว่าเล่นพิเรนนิดนึงนี่เองครับให้เธอมาเป็นสุนัขรับใช้ของเราประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม ใครจะดูก็ช่องเซนเอาแล้วกันเองนะครับ อุ้ยหลังของฉันแข็งนิดนึงแฮะแต่วันนี้ฉันก็พยายามทำงานให้ดีที่สุดดีกว่า โอเคไหมครับผมเล่นต่อไปลุย ไหนดูซิวันนี้ทำอะไรต่อ แต่ตอนนี้เรายังเป็นคนปกติอยู่นะครับยังไม่โดนพิษอะไรนะ คือตอนเช้าฉันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าตั้งแต่เช้านี้เลยอ่ะหรือค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีเลยนะผิวของฉันมันเงางามมากกว่าปกติเธอดูเหมือนจะใช้ความพยายามอย่างมากในการแต่งหน้าสินะ ทำไมคุณถึงไม่พอใจที่ภรรยาของคุณยังสาวและอารมณ์ดีแบบนี้ล่ะและดูสวยด้วย ฉันอารมณ์ไม่ดีแล้ว คุณกำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่ละเอียดอ่อนนะฉันกำลังลำบากในการแต่งหน้าที่สมบูรณ์แบบให้กับโอเดนทุกวันเลยแม้ว่าผิวของฉันจะดูสดชื่นเหมือนตอนที่เราเริ่มออกเดทกันก็ตาม นอกเหนือจากการแต่งหน้าแล้วอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพผิวของคุณได้ล่ะ มันไม่ใช่ความสามารถพิเศษอย่างนั้นหรอ เหตุผลที่ผิวของฉันดีขึ้นก็เพราะว่าโอเลนรักฉัน เหตุผลที่ฉันแต่งหน้ามากกว่าปกติก็เพราะฉันออกไปข้างนอกนิดหน่อย คุณสามารถพูดบรรทัดที่น่าเขินอายแบบนี้ได้ยังไงกันนะ ได้อย่างหน้าตาเฉย แล้วคุณจะไปที่ไหนอีกอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ไปหายายแล้วนะ และสัปดาห์นี้ฉันยังไม่ได้ไปที่นั่นเลย โอ้เข้าใจแล้วล่ะ เกือบ1สัปดาห์สินะ วันนี้เป็นวันธรรมดา แล้วเมื่อฉันโทรไปก่อนหน้านี้ เธอบอกว่าเธอถึงบ้านแล้วด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็จะไปเหมือนกัน ถ้าคุณหลีกเลี่ยงเวลากลางวันเนี่ยครับผมก็สามารถเปิดร้านค้าได้ด้วยตัวเองนะ ขอบคุณทั้งสองที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมาก เอาละไปหาคุณยายหลังจากอาหารกลางวันแล้วกันนะ เฮ้ยคราวนี้เอาของอร่อยๆไปด้วยกันนะ ได้เลย โอ้โหชีวิตรักคู่ช่างหวานแหววนะครับ แต่ดันมาเจอ NTR ซะแล้ว ทั้งสองจึงรอดชีวิตจากการต่อสู้อันดุเดือดเมื่อตอนเที่ยงของวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แบบฝากให้ลูกน้องมาดูร้านแทนให้นะครับระหว่างสองคนไปเยี่ยมยายเนาะนั่นเองนะครับผมเอาล่ะไปกันเลย คุณยายคือไปทางทิศใต้ผ่านที่นี่แล้วเดินไปตามถนนนะครับผม โอเคอ่ะเราก็ไปนะครับ ต้องมาเยี่ยมทุกๆ4วันเหรอ เห็นเขาขึ้นเมื่อกี้เนาะโอ้โหยังน้อยหมวกแดงกว่าจะถึงที่เจอหมาป่าหรือเปล่านี่ผมว่าเหตุการณ์นี้แหละนะครับผม เพราะว่าบ้านคุณป้าเนี่ยอยู่บ้านคุณยายอยู่ไกลมาก ผมคิดว่าตอนเนี้ยพระเอกเราน่าจะโดนอะไรแน่ๆเลย monster บุกแน่นะครับ ระวังสัตว์ประหลาดกรุณาอย่าให้ใครนอกเหนือจากผู้ชายเข้าไปเด็ดขาด โอ้ไม่สามารถไปได้ข้างบนนะครับผม โอเคบ้านคุณยาย แล้วเพื่อนเราก็บอกด้วยนะครับว่าสัตว์ประหลาดมันเริ่มเล็ดลอดออกมาแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแพร่กระจายไปเยอะนี่นะครับ แต่เพื่อนเราก็กำจัดไปเยอะแล้ว ไม่แน่ใจจะมีเล็ดลอดออกมาหรือเปล่า ขอเชิญรบกวนนะคะ โอ้พระเจ้าดิเซจังและโอเลนจัง YouTube ได้พบแต่จ๋าหลานทั้งหลายนี่ครับผมอันนี้ก็ปกติทั่วไปไม่มีอะไรมากนะ ผมจะลองตัดเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญมาให้ดูแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคจากนั้นกลับไปที่ร้านกันเถอะอ่ะแวะหน่อยก็แล้วกันก่อนกลับบ้านนะครับ อย่าอ้อม อย่าอ้อมเหรอหมายความว่ายังไง อย่าอ้อมเหรอผมว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางกลับบ้านนะ โอ้ยจอดำอย่างนี้ โอ้โห cutscene อย่างนี้ แมวนั่นอย่าบอกนะว่า ดูสิดูสิโอเลนแมวละน่ารักจังเลยนะ จริงสิขาวบริสุทธิ์น่ารักจังเลย แมวทำไมอยู่กลางป่าแบบนี้เพื่อน โอ้โหแมวด้วย แมวจริงหรือเปล่าวบมันปลอมตัวแน่ขนาดร้องไห้ขนาดร้องยังน่ารักอีกนะเนี่ยผู้ชายคนนี้จะไม่วิ่งหนีเลย คุณคุ้นเคยกับคนแบบนี้หรือเปล่านะ เฮ้โอเรน เราเป็นร้านอาหารไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นะ นั่นไงแล้วตัวอะไรข้างหลังน่ะ แมวขอโทษโอ้จู่เกิดอะไรขึ้นเหรอ ว่าคุณวิ่งหนีไปแล้วด้วยพลังเต็มสูบเลยละก็เชื่อไม่ได้นะเกี่ยวเขาคงวิ่งหนีหรือไม่ก็ถึงเวลาแล้ว อุ้ย ม้าแปลกยูนิคอร์นเหรอโอ้โหหน้าตาน่ารักมากนี่คือสัตว์ประหลาดเหรอกระบี้แล้วมันกัดเราได้ด้วย เอา อะเฮือ ฉันถูกแกล้งฉันถูกแกล้งแล้วฉันถูกกัดเขาแล้วมีบางอย่างในหัวฉันมึนหมดเลยอะกะซีกะซี คือมากัดหัวอะไรอะนี่คืออะไร มาตอนนี้จะถูกมันกัดเข้าหรือเปล่าทำไมฉันรู้สึกแปลกๆฉันก็ไม่รู้ยังไงก็ตามแปลกๆนะมีม้าที่เขาอยู่บนหัวด้วยอ่ะฉันไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะถ้ามีอารมณ์ไม่ใช่กวางอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวค่อนข้างเจ็บมากเลยฮะผู้ชายคนนี้คำนั้นเท่าไหร่แล้วนะ โอ้โดนเรียบร้อยนะครับอันนี้โดนกัดแล้ว ไล่ออกไปลิเซ่ Rider Kick เอ้ยเพื่อนเรามาพอดี นี่คืออุ้ยมันหลุดรอดมาเหรอ จัดการเลยเพื่อน เอาอย่าบอกค้างอีกแล้ว ยังไม่ได้ save เลย ก็ เริ่มเล่นใหม่อีกแล้วยังไม่ได้ save เลยสักแอะผมว่าเล่นเป็นญี่ปุ่นไปเรื่อยดีกว่าไปเนี่ย save แต่ฉาก CG อย่างเดียวก็พอโอ้โหเริ่มในตอนกลางคืน โอเคกลับมาจุดเดิมเลยนะผมว่าเล่นภาษาญี่ปุ่นยาวเลยแล้วกันนั่นเองนะครับเพราะว่าแม้เดี๋ยวมันเกิดบั๊กเรื่อยๆนะครับเราไม่เสพแล้วในเรื่องเราเสพภาพ CG อย่างเดียวแล้วกันนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะอ่านยากตรงที่แบบว่าเราไม่รู้นะว่าในเรื่องมันให้ทำอะไรต่อนั่นเองนะครับผมก็วันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ ป่ะ เฮ้ยโดนกัดอีกแล้ว เฮ้ยลองจี๊ดเลยโหดูแล้วมีหน้าตัวละครด้วยมันเลยดูทำให้เกมดูน่ารักดีนั่นเองครับมีเสียงหน้าตัวละครเข้ามาเกี่ยวด้วย เพื่อนเรามาช่วยแล้ว อยู่ไว้ โอ้ยมีโมโหด้วยมีโมโห เอาหนีเฉยโอเคถือว่านี่ครับแก้บั๊กได้แล้วนั่นเองครับฉากนี้ อุ้ยภรรยาร้องไห้เลย เราจะเป็นไรมุ้ย โอเคหวังว่าเพื่อนจะช่วยดูแลเราได้นะครับผมเอาละครับปฏิบัติการได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับปฏิบัติการที่นิสัยเราเปลี่ยนไปนะครับ โอเคที่ต้นเรื่องบอกไปนะครับก็เป็น สิ่งที่แบบว่าเราจะมีอารมณ์ก็ต่อเมื่อ ภรรยาของเราไปมีอะไรกับคนอื่นนั่นเองนะครับผมเรารู้สึกอารมณ์ดีแล้วก็มีชีวิตชีวาก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ภรรยาก็ต้องยอมทำเนี่ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่สามารถรักษาสามีของเธอให้หายดีได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่ง เราก็ต้องให้เพื่อนของเรานะครับไปมีอะไรกับภรรยาของเราโดยที่ต้องเต็มใจด้วยนะเพราะมันนิสัยเราเปลี่ยนไปแล้วเพราะโดนพิษนั้นนะครับผมเราก็เลยเลือกเลี่ยงไม่ได้นะครับ สายตาเจ้าเล่ห์แบบเมื่อกี้ โอ้ เอาแล้วนะครับผม ในสุดก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ปฏิบัติการ NTR นี่นะครับ แต่รอบนี้มาแค่คนเดียวก่อน ยังไม่มีอีกคนนะครับผม โอเค คือเราก็ตอนแรกเราก็เกลี้ยกล่อมภรรยาของเรานั่นเองนะครับ ว่าแบบให้ไม่มีอะไรกับเพื่อนเราได้ไหม มันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยฉันได้ และฉันก็อยากให้เธอทำแบบนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งภรรยาของเราต้องทำตามคำขอของสามีอยู่แล้วเพื่อให้สามีเราดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งเธอก็ตอนแรกก็ไม่จำใจนะ เธอก็ร้องไห้อยู่เหมือนกันว่าถ้าต้องไปมีแต่คนอื่นทั้งที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเองไม่ใช่สามีของตัวเองเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะ แต่ก็สุดท้ายก็ต้องทำนั่นเองจนเฉิดอาจารย์ฉากนี้ขึ้นนั่นเองนะครับผม ฉากนี้จะเป็นยังไงต่อก็ทุกคนก็ลองเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับ ใครอยากจะเสพฉาก NTR จำๆก็เกมนี้เลยนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ด้วยกันเกมนี้ค่อนข้างที่จะภาพสวย ผมเลยลองหยิบยกมาลองเล่นดูนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ เป็นเกมภาพสวยแล้วก็แอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวก็ดีอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ เสียงเพลงเสียงประกอบฉากก็ดีมากเลยนั่นเองนะครับผม เกมนี้เนาะ เนี่ยผมก็เดินตามไปเรื่อยตามโต๊ะตามอะไรเนาะ มันจะมีที่ห้องเราจะมีทางที่เตียงเราแล้วก็ที่โต๊ะนั่นเองนะครับ ที่เป็นรูปวงกลมๆอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ซึ่ง เกมนี้ภาษาไทยมันจะบั๊กอยู่ตรงที่มันจะมีบางฉากที่แบบกดคุยๆไปอยู่แล้วก็ค้างนี่เองนะครับ ก็คือไม่สามารถกดอะไรต่อได้นี่ก็คือต้องปรับต้องแตกไฟล์มาจากญี่ปุ่นก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ถึงข้ามฉากนั้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมี save หนึ่งไว้ให้แล้วกันไม่ได้เหมือนกับมันจะช่วยได้มากมาย save อันแรกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น save ล่าสุดของถึงตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ save ไว้ให้นั่นเองนะครับผม ก็ใครที่อยากจะเล่นแบบภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยแบบ save ฉากว่างอย่างเดียวเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์แยกไว้ให้แล้วก็แล้วกันเนาะเป็นไฟล์ภาษาไทยกับไฟล์ภาษาญี่ปุ่นแล้วกันนั่นเองนะครับหรือถ้าใครที่อยากลองเล่นอยากเล่นภาษาไทยนะครับก็เล่นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับแต่ก็ถ้าบทมีฉากบั๊กฉากอะไรก็กดแตกไฟล์ที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะแตกไฟล์ภาษา ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นและให้ข้ามฉากนั้นไปแล้วกดแตกไฟล์ภาษาไทยเพื่อกลับไปเล่นอีกทีนั่นเองนะครับผมหวังว่าได้เข้าใจกันนะครับแต่เกมนี้ภาพสวยจริงนะครับผมบอกเลยให้ลองเล่นดูนั่นเองนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสเนื้อเรื่องหน้าของเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็ลองเปิดใจเล่นดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมวันนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับใครอยากลองเล่นอยากรู้ว่าฉากต่อไปนี้เป็นไงต่อก็ลองเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับผมเกมนี้อยู่ที่ Discord แล้วก็ที่ Twitter เนาะเกมที่ 449 นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ขนาดไฟที่มัน700กว่าเมกนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากเล่นโหลดได้นั่นเองนะครับใครชอบในเกมนี้ยังไงก็ฝากกดคนหนึ่งไลค์เพื่อใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเวลาต่อไปติดตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับไม่รู้เหมือนกันถ้าพระเอกหายจากโลกนี้ไปแล้วมันจะยังคบกับเพื่อนได้อยู่ต่อหรือเปล่าแล้วภรรยาของเราจะยังคงรักเราอยู่หรือเปล่าหรือว่าไป ได้กับเพื่อนกันจนแบบว่าลืมเราไปแล้วยังไงก็รอติดตามได้เลยนั่นเองนะครับจากฉากจบเนาะใครเล่นจบยังไงก็อย่าลืมฝากแชร์เชฟกันด้วยแล้วกันนั่นเองนะใครเล่นจบแล้วหรืออยากแบ่งปันข้อมูลอะไรก็หรือมีฉากจบเกมนี้มีกี่แบบยังไงก็พูดคุยใน Discord ได้หรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองครับไปเลยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมหวังว่าทุกคนจะดูแล เลนเซ่อย่างดีและแอนนะครับผมใช่ปะชื่อนี้ปะไม่รู้ลืมละ <laughs> บ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป